ณ วันที่ 26 กรกฎาคม 2021 ก็คือวันที่ 26 เดือน 7 ปี 2021 ถ้าเป็น พ.ศ. ไทยก็ พ.ศ. 2564 เนี่ย ไม่มีของเล่น วันนี้เป็นเวลา 12 โมง 10 นาทีประมาณ แม่หนูไปดึงเถาวัลย์ในสวน เถาวัลย์นะ ไม่ใช่ทวาร สวนก็คือสวนข้าวอะ ดู เล่นอย่างสนุกสนาน <laughs> ไม่มีของเล่นไง ก็เล่นแค่นี้แหละ เฮ้ย เล่นด้วยดิ ได้ปะ แบ่งให้เล่นปะ เอ้า <coughs> เฮ้ย จุ๊บ จุ๊บ เฮ้ย เจ๊ ปรึ้ง ปรึ๊ด ติ๊ด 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 ปี๊ด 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 กลึง บู ฮ่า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  เฮ้ย เฮ้ย ทำดิ ดูปาก ดูปาก เฮ้ย เฮ้ย Hey you. กระดิกปากด้วย สนใจแต่เล่นอย่างนั้นแหละ <laughs> ชอบตีกลองเหรอ ฮะ ชอบตีกลองเหรอลูก นี่พอก็ปวดหัวมา 3-4 วันแล้วเนี่ย หัวนี่ตรงนี้จะร้อน 3-4 วันแล้ว ยังไม่หายสักที ฟันก็ปวด เนี่ย ฟันผุข้างนี้ด้วย แต่ข้างนี้จะเจ็บกว่า เฮ้ย ให้ตายเถอะ เกิดเป็นคนนี่มันแสนจะลำบาก ถ้าไม่สบาย ถ้าสบายก็ต้องไปหาเงินหาทองหาเลี้ยงท้องตัวเอง ไม่สบายก็ต้องหายา เวลาไม่สบายก็รู้สึกไม่ดี มันรู้สึกแย่ไปทุกๆเรื่อง เนี่ย ยังเป็นเด็ก ไม่ต้องคิดอะไร เพราะว่าในหัวในสมองมันจะโล่ง มันไม่มีอะไรต้องคิด ไม่เหมือนกับผู้ใหญ่ ต้องคิดทุกอย่าง ประมาณนี้แหละ โอ้ โอ้ พี่ไม่มีหลุยส์วิตตอง มีแต่หนี้ก้อนโต นุ่นน้องของน้ำตานอง บ่ต้องช่วยพี่ออกค่าคอนโด อยู่กับพี่แล้วมันลำบากนะ หรือว่าน้องจะทนยะ ฝนเทลงมา เทลงมา เทลงมา ให้หน้าโตห้อง หน้าโตห้อง หน้าโตห้อง ให้ส่งข้อยเปียก ส่งข้อยเปียก ส่งข้อยเปียก เปียกไหมลูก <laughs> เอา เอา ยังไม่เลิกเล่น โอเค ขอจบคลิปเท่านี้แล้วกัน เพราะว่าแต่ละคลิปมันก็ใช้ความจุเยอะมาก เวลาเราอัพลงใน YouTube มันนานมาก ถ้าในอนาคตมันอาจจะแบบมีความคมชัดขึ้นมั้ง กล้องโทรศัพท์คมชัดขึ้น แล้วก็เน็ตก็จะแรงขึ้น เราก็จะสามารถอัปโหลดได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ ณ ปัจจุบัน 2021 ก็ยังคงใช้ 3G 4G แล้วก็ 5G นี่เพิ่งจะมา ความเร็วของเน็ตมือถือทั่วๆไปประมาณ ถ้าเป็นเน็ตพม่าในตัวเมืองอะจะประมาณ 9 ถ้าเราดาวน์โหลดอะประมาณ 1 เมกถึง 9 เมกอะ แต่ถ้าอยู่แถวชนบทที่เมืองไฮเนี่ย สูงสุดแค่ 1.2 เมกะไบต์ ต่ำสุดก็คือเล่นไม่ได้เลย <laughs> เล่นได้แค่บางที เพราะว่ามันเป็นสัญญาณแบบใช้พลังงานแสงอาทิตย์ไง เสาสัญญาณอะมันไม่ใช่แบบเสาไฟฟ้าอะไรเงี้ย มันก็ขึ้น 3G นะ แต่มันจะกาก เล่นได้เฉพาะกลางคืนอะไรเงี้ย โอเค จบคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละ ยิ่งพูดยิ่งยาว